เจ้าค่ะ
หลวงพ่อถามเวียนาดีกว่าอ่ะ พอบอกว่าหมอดูไปบอกว่าเนี่ย ควรจะต้องไปทำสังฆทานนะพอหมอดูบอกว่าสังฆทานปั๊บเวียนานึกถึงอะไร ผุดขึ้นมาในสมองเลยตอนนั้น
พระที่รูปไหนก็ได้วัดไหนก็ได้
ถังสีเหลือง
ทางสีเหลือง แน่นอน
ไม่เคยใส่ในถังเลยหนูห่อเองหมดเลยเจ้าค่ะ
ไม่ครั้งแรกที่เรายังไม่รู้วิธียังไม่รู้อ่ะ
อ๋อถังเหลืองค่ะสมัยเด็กๆเลยถังเหลืองแปรงสีฟันทิชชู่
<laughs> เห็นไหม นึกอันนั้นเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่เจ้าค่ะ
คำว่าสังฆะนะโยมทั้งหลายสังฆะไม่ได้แปลว่าพระสงฆ์นะ สังฆะแปลว่า รวมคนทั้งหลายมาอยู่รวมกันก็เรียกสังฆะหมดแหละ แปลว่าส่วนรวมสังฆะเนี่ย
อ๋อ
ส่วนสงฆ์เนี่ย ภิกขุสงฆ์เหตุที่เขาเรียก ภิกขุสงฆ์เมื่อไหร่เมื่อนั้นคือสงฆ์ตั้งแต่ตามศาสนพิธีเขาก็นับตั้งแต่4รูปขึ้นไปเขาเรียกว่าคณะสงฆ์ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการถวายสังฆทานก่อน พูดปั๊บก็นึกถึงถังเหลือง จนกระทั่งร้านขายสังฆภัณฑ์ก็เขียนว่าถังสังฆทาน ถ้างั้นทำการถวายสังฆทานที่ถูกต้องที่สุดได้บุญมากสุดทำยังไงดี ทำไงดี เพราะฉะนั้นคำว่าสังฆทานเนี่ยถ้าใครมาประทีปโลกบ่อยๆก็จะได้ความรู้แล้วแหละ สังฆทานเห็นไหมเวลาท่าน ปรึกษากันในหมู่สงฆ์เนี่ย ที่เราเรียกว่าอุปโลกน์ ภิกขุรูปหนึ่งก็จะสมมติตนขึ้นมาเป็นผู้กล่าวแจกใช่ไหม จะได้ยินคำหนึ่งว่าของสังฆทานนั้นเป็นทานที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจง จะถวายโดยตรงเป็นส่วนตัวของภิกขุรูปไหนรูปหนึ่ง และแสดงว่าสังฆทานนี่มันเป็นทานที่ไม่ได้เจาะจง เอาละทีนี้ถ้าเราจะทำอยากทำถวาย สังฆทานสมมติเวียนนาอยากถวายสังฆทานอย่างเงี้ยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เดินเข้ามาก็เจอแม่ชีการแม่ชีการหลวงพ่ออยู่ไหม
<laughs>
มีอะไรเหรอคุณเวียนนาอ๋อหนูจะมาถวายสังฆทาน แม่ชีการว่าหลวงพ่อไม่อยู่ อ๋องั้นเดี๋ยวมาวันใหม่ พระอยู่เต็มวัด ก็แบกสังฆทานกลับบ้านเครื่องไทยทานกลับบ้านวันที่สองมาอีกวันที่สามมาอีก
อืม ค่ะ
ถ้าหลวงพ่อคิดจะอนุเคราะห์ เวียนนาหลวงพ่อก็จะไม่รับ นี่อนุเคราะห์นะ
เจ้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะ เวียนนาเจตนาอยากถวายสังฆทานไงนั่นแสดงว่าเวียนนาต้องการทำบุญใหญ่ ดังนั้นวิธีการทำสังฆทานที่ถูกต้องก็คือเราเดินเข้ามาในวัดปั๊บเจอเณรถวายเลย คือเป็นทานไม่เจาะจงไงเป็นทานที่ปลดปล่อยเป็นทานที่แบบ สลัดออกจากใจโดยไม่ยึดถือใคร
แต่ว่าทุกคนนะคะหนูเชื่อว่าเขายังยึดติดว่าต้องถวายกับพระที่พรรษาเยอะๆสูง
อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะอธิบายดีมาก สองเมื่อเดินเข้ามาแล้วไม่เจอเณรเจอแม่ชีถือศีล ผมยาว ถวายเลย เจอแม่ชีหัวโล้นอยู่ตรงโน้นแต่แม่ชีถือศีลธรรมดาอยู่ตรงนี้ ถวายนี้ละ เว้นแต่คนนี้ว่าเอาไปถวายแม่ชีเลยโยม
หลวงพ่อคะถือศีลนี่หมายถึงว่าต้องถือศีลพรหมจรรย์ศีลแปดขึ้นไปใช่ไหมคะ
ศีลแปดไงต้องถือศีลแปดนะ ต้องศีลแปด
ถึงจะอุทิศบุญให้
ทีนี้ก็ไปเจอพระรูปไหนก่อนถวายรูปนั้น
ผู้ตายได้ใช่ไหม
อันนี้แบบคือสังฆทานที่ไม่จำเพาะเป็นทานไม่จำเพาะเจาะจงเป็นการให้ทานโดยเป็นในสังฆมณฑลหรือ ในกลุ่มชน คนใดคนหนึ่งก็ได้ที่เราอยากให้
ทำไมมันดู
พระพุทธเจ้าจึงสรรเสริญว่าทานนี้มันได้เยอะบุญได้เยอะเพราะอะไรรู้ไหม อันที่หนึ่ง ถ้าเวียนนาเอาพ่อเข้ามาบวชนะ
ๆเจ้าค่ะ
ไม่งั้นหลวงพ่อ
เวียนนาเป็นคนรวยอ่ะ
ดุ
เวียนนามีอะไรก็ไม่ให้แต่พ่อตัวเองหลวงพ่อตัวเอง หลวงพ่อตัวเองจะอยู่เป็นสุขไหมในวัดนี้
อืม
หลวงพ่อพูดกัน
อาจจะโดนคอมเมนต์ด้วย
ใช่โดนคอมเมนต์ แต่ถ้าเราจะให้หลวงพ่อเราเนี่ยมีเสน่ห์มีคนรักใคร่มาก มาถึงวัดถวายองค์ไหนก็ได้องค์ไหนก็ได้องค์ไหนก็ได้ พ่อเราจะกลายเป็นแรงดึงดูดให้เวียนมาทำบุญและพระรูปอื่นก็ได้อานิสงส์ไปด้วย ได้กินได้อยู่พอๆกับพ่อของเรา นี่พระเจ้าทรงอนุเคราะห์ตรงนี้ แต่ถ้าเราหมายเจาะจงพ่อเราอย่างเดียวแต่กล่าวว่ามาถวายสังฆทานแม้เราจะกล่าวคำพูดนั้นออกไปปั๊บพ่อเราตกอเวจีนะ เพราะอะไรสังฆทานานิซึ่งแปลแล้วเป็นสังฆทานไม่เจาะจงใครแต่เราถวายพ่อเราพ่อเราไม่รู้เรื่องก็เอาไปใช้ตกอเวจี
อืม
แต่ถ้าพ่อเรารู้วินัยทีนี้สร้างความลำบากให้พ่อแล้วนะ
ค่ะ
พ่อก็ต้องไปหาพระอีก3รูปมาทำการปรึกษาว่าจะให้ใคร มันจึงจะใช้ได้ แต่ถ้าเราต้องการจะมาถวายหลวงพ่อโดยตรง อย่าไปเรียกว่าสังฆทานไม่ต้องกล่าวก็ได้ มอบให้กับมืออันนี้เรียกปุคลิกทาน
อืม
พระเจ้าตรัสว่าแม้มาถวายกับพระเจ้าโดยตรง ก็ได้บุญเท่ากับแม่น้ำน้อยๆตักไม่เมื่อไหร่ก็หมดไม่นานก็หมดแต่ถ้ามาถวายไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่งเลยแม้แต่กระทั่งสิกขมนาผู้เตรียมตัวจะบวชภิกขุณี หรือสามเณรน้อย ไม่เจาะจงว่าจะให้ใครมาเจอองค์ไหนก็ให้เลยอันนี้ได้บุญมากกว่าถวายกับพระพุทธเจ้า เรียกว่าสังฆทานมันเป็นใจใหญ่ ที่มันได้บุญเยอะเพราะอะไรรู้ไหม เป็นการแสดงน้ำใจใหญ่ของเราไงเผื่อแผ่ ไม่ได้ว่าเราจะต้องให้คนที่เรารักเท่านั้น
อ๋อ
แต่เราให้หมดเลย หนึ่งคนที่เรารักอยู่ในวัดนี้ก็ถูกรักมากขึ้น มีสหายมากขึ้น บางคนก็อยากมาเอาใจหลวงพ่อของเราเดี๋ยวเวียนนามาเราจะได้กินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พระองค์ทรงอนุเคราะห์หมู่สงฆ์ และพระองค์ก็ทรงเห็นว่าการทำถวายแบบเนี้ยมันแสดงถึงใจคนถวายมันเป็นคนใจกว้าง และเราก็จะเป็นที่รักของแม่ชีและพระในวัดนั้น ไม่เขม่นยางนี้มาอีกแล้ว แม้แต่หลวงพ่อตัวเองเนี่ยจะท่วมกุฏิตายอยู่แล้วอะไร แต่พอเวียนนามาแม่ชีเตรียมรอเลย เราได้กินทุกคนอย่างเงี้ยเห็นไหม มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ นายเกวียนคนหนึ่ง ไปพักค้างแรม กับหมู่คณะ500เล่มเกวียน ตอนดึกก็มีเปรตมาขอบุญปรากฏว่าเปรตตัวนี้เป็นเมียในอดีต เธอบอกว่า ชาติก่อนน่ะพี่น่ะ ทำบุญเก่งแต่ดิฉันขวางก็เลยมาเป็นเปรต
อืม
วันนี้โอกาสเจอแล้วจะหมดวิบากขอหิวเหลือเกิน อยากได้เสื้อผ้า อยากกินอาหาร สามีบอกว่าเดี๋ยวรอตรงเนี้ยเดี๋ยวจะไปเอาให้ในเกวียนเยอะ ไม่ได้หรอกเอามาให้ฉันก็ไม่ได้ ต้องเอาไปถวายทาน โอ้ยจะไปถวายพระที่ไหน ก็คนไหนที่นี่ก็ได้เนี่ยที่รักษาศีลแปดน่ะอุโบสถน่ะไปมอบกับมือเขา จึงจะเกิดเป็นพลานิสงส์ผลบุญขึ้น เป็นพลังงานบริสุทธิ์ขึ้น
เจ้าค่ะ
นายเกวียนก็เลยเห็นหนุ่มคนหนึ่งแต่งขาวตลอดก็เลยไปถาม เจ้าหนุ่มคนนี้บอกว่าผมถือศีลแปดมาตั้งแต่เด็กๆเข้าวัดเชตวันกับพ่อแม่มาเลยชอบอ่ะ จนวันนี้ข้าพเจ้าก็ไม่แต่งงาน รักษาอุโบสถมาตลอด ถ้าเช่นนั้นเธอ รับเสื้อผ้าอาหารของฉันไว้ด้วยจะอุทิศให้เมีย พอเสร็จเรียบร้อยแล้ววิญญาณเปรตของเมียกลายเป็นนางฟ้า
อืมอืม
มีวิมานแก้วผลึกสูง24โยชน์ ลอยไปบนอากาศ ผ่านภิกษุรูปหนึ่งเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ เห็นงดงามเลยเกินโอ้นางเทพธิดาเธอคงทำบุญเยอะสิเนาะ นางก็ลอยวิมานลงมาเปล่า เธอทำบุญอะไรมาจึงงดงามกันขนาดนี้มีวิมานยิ่งใหญ่ขนาดนี้นางก็เล่าประวัติเมื่อสักครู่ให้ฟังเอ้ยเป็นไปได้เหรอเอาของไปให้อุบาสกอ่ะ
เจ้าค่ะ
ก็ไม่รู้พระเจ้าก็ได้แล้วอ่ะ
อืม
เขาก็ไปหาภิกขุไปหาพระพุทธเจ้าถามเรื่องนี้ต่อพระเจ้าพระเจ้าก็เทศเลย เทศว่าทำไมจะไม่ได้เพราะว่า ผู้รักษาศีลอุโบสถก็มีศีล8ข้อเหมือนภิกขุก็อยู่ผ่านศีล8ข้ออยู่แล้ว มีพรหมจรรย์อยู่รอบ จิตใจผ่องใสเหมือนเป็นเนื้อนาบุญไม่ต่างจากภิกขุหลอกอยู่ที่จิตของเขาน่ะ <coughs> นี่คือตัวอย่างนะ และอีกอย่างหนึ่งบางคนว่าถวายสังฆทานก็อยากถวายกับพระที่พรรษาเยอะๆโถพวกเรา บางคนยิ่งพรรษาเยอะยิ่งโอ้โหยิ่งแย่กว่าคนเพิ่งบวชใหม่นะ คนบวชวันนี้เนี่ยยังไม่กล้าทำอะไรกลัวบาปกลัวผิดศีลนะ
อ๋อ
แต่พวกแก่รอบแล้วเนี่ยพวกนี้โอ้โหเนี่ยตัวการเลย อาจจะไม่ใช่พระเลยก็ได้นะ ยกเว้นแก่พรรษาและแก่ศีลแก่ธรรม แต่เมื่อแก่ศีลแก่ธรรมเนี่ย ถึงจะ10 พรรษา100 พรรษา แต่พระบวชใหม่ก็เกิดบรรลุธรรมในวันนี้เช่นเดียวกัน ศีลเสมอกันเลยนะ
เจ้าค่ะ
เหมือนกันเลย เหมือนดินที่ดีเท่าๆกัน